ยังไงก็ไปช่วยซื้อกันก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถึงวินาทีที่หลายๆคนอาจจะรอคอยแล้วนะนั่นคือการประมูลของของรักของหวงนั่นเองงั้นขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนที่อยู่หลังเวทีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะทุกๆคนออกมาเลย จะหลบกันไปถึงไหนแล้วคะออกมาได้แล้ว อ่า พี่ทีพี่ที พี่แจ๊คพี่ออฟและพี่ปังนะคะ อ่ะขยับมาอยู่ตรงกลางเลยดีกว่าโอเค ขอยืนอยู่ข้างๆกับพี่ปั๊มดีกว่า
อ๋ออุ่นใจฮะ
โอ้ อ่ะเรามาเริ่มประมูลของกันเลยดีกว่านะคะซึ่งอ่ะเรามาเริ่มที่พี่ปั๊มก่อนละกันเอาอะไรมาประมูล
เริ่มจากผมก่อนเอาหมวกครับผม
อ่าหมวกเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่ดีคะ
เริ่มต้นเท่าไหร่
เมื่อกี้เอาเมื่อกี้สองแสนอะ
เมื่อกี้คุยกันมาว่าสองแสนใช่ไหม
ที่คุยกันข้างหลังนะบอกว่าเริ่มต้นสองแสน
ไหนๆก็สองแสนเราล้านหนึ่งเลยแล้วกัน
จริงๆสองแสนขายรถมาซื้อเลยดีกว่าอย่างนั้นนะอ่ะสองเอ้ยจะบอกสองแสนบาทจริงๆไม่ใช่พี่ปั๊มจะเริ่มต้นราคาประมูลที่เท่าไหร่คะ
คือในทีหมวกนี้มันราคาเริ่มต้นสองพัน
อ่าแต่พี่ปั๊มจะเริ่มต้นที่ราคา
สองแสนบ้าอะไรหรอก
โอ๊ย
เอาเอาเอาเริ่มจากราคา สองพันแล้วกันครับผม
สองพัน บาทซึ่งรายได้ทั้งหมดก็คือนำไปช่วยในโครงการแป๊ะฮวยช่วยเพื่อนนะคะถือว่าได้ทำบุญร่วมกันด้วยแล้วก็ชาติหน้าไม่แน่อาจจะเกิดมาเจอกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบอีกก็ได้
ว้าว
<laughs> รีบๆทำบุญกันแล้ววันนี้นะมีโอกาสได้ช่วยนะคะอ่ะ
ผมมีคุณคุณนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ามีใครให้มากกว่าสองพันไหมครับ
ไม่มีเลยเหรอครับผม
ฮะ
หมวกผมมันดูไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นี่เพิ่งสดๆผมควักตังตัวเองซื้อด้วยนะเนี่ย
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะอ่ะ
สามพันนะฮะ
สามพันบาท
สามพันบาทนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ผมน่ารักกลุ่มกลิ่มกันไปนะฮะ
อ่าอ่าน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริง
อ่าได้หมวกด้วยได้บุญด้วยเนาะ
ๆอ่าเนี่ยสวมแล้วขึ้น
อ่า
เนี่ยใส่แล้วด้วยนะฮะ
ราคาไหม
ครับกันฝนก็ได้นะครับ
ลงทุนสุดๆแล้วนะฮะ
สามพันบาทมีใครให้มากกว่าสามพันไหมคะ
สามพันบาท มีใครมากกว่าสามพันไหมครับ
ห้าพัน
ห้าพันบาทค่ะ
พันบาทครับ ใจบุญครับ
มีใครให้ห้าหมื่นบาทไหมคะ
ครับมีใครให้มากกว่าห้าพันบาทไหมครับ
อย่า อย่าเพิ่งพูดถึงห้าหมื่นเลยเอาหกพันให้รอดก่อน
อ่ะ ทำไม
อ่า
อ่ะหกพันค่ะโอ้
หกพันพอแล้ว
เออหกพันบาทหกพันบาท
ครับ นี่ครับหมวกอันนี้นะครับกันฝนไม่ได้นะครับกันแดดไม่ได้
กันอะไรนะ
กันแดดก็ไม่ได้
กันอะไรไม่ได้เลยสรุป
อ๋อ
กันหัวล้านก็ไม่ได้
กันได้กันได้เนี่ยบังเลยเลย
ไม่ได้
มามีใครให้มากกว่าหกพันบาทไหมคะ
ครับมีใครให้มากกว่าหกพันบาทไหมครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะนับแล้วนะ
ฮะ
บวกแปดพันบาท
แปดพัน
แปดพันบาท
โอ้
ขอบคุณครับ
แปดพันบาท
อ่าอย่ามัวแต่กรี๊ดอย่างเดียวครับเอามากกว่าแปดพันบาททีนะครับ
พี่พี่ประมูลหรือเปล่าหรือพี่ยกเล่นๆ
นี่ครับ เสียงดังเงินมาด้วยครับมามามาเร็ว
อะไรนะ
เอามามาคุณนะครับมา
มาเร็ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้งานเข้า ม้าดูขอร้อง
เอามาเมื่อกี้เหรอฮะ
มีการรีดไถผู้ปกครองด้วยนะครับอ่า
เออ อ่ะแปดพันบาทค่ะ
ครับผมอยู่ที่แปดพันบาท
มีใครให้มากกว่าแปดพันบาทหนึ่งหมื่นบาทเร็วค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท โอ้โห ขึ้นหลักหมื่นแล้ว
อ่ะหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มนับกันดีกว่า
ใกล้ ที่ที่สำคัญนี่คือใกล้วันเกิดผมด้วยนะฮะ
อ้าว มีคนสู้ครับมีคนสู้ครับ
เออ หมื่นสอง
หมื่นสอง
อันนี้เป็นกระเป๋านะ
ลุกลุก
เป็นกระเป๋า
พี่ครับผม
นี่ครับนี่
พี่อ๊อฟเชิญนะฮะยืดอกพกถุงนะฮะ
พี่ออฟพกถุงครับ
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟยืดเอาพกถุง
ใช่ครับผม
ป้องกันด้วย
บอกว่ามีเหตุอะไรอย่างนี้ประมาณว่าถ้าแบบมีผู้หญิงมาด้วยแล้วผู้หญิงเขาเกิดไม่ได้พกถุงมา
มันเป็น
เราก็มีถุงให้เขา
อันนี้เนี่ย ผมมีไว้ให้สำหรับพิธีครับเผื่อว่าพิธีลงมามา
อ๋อ อ๋อ ไม่เราเล่น
ใช่ใช่
พี่ดีพี่ดีใช้ถุงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า
ไม่เดี๋ยวแล้วเราเราแบบว่า
ปกติ ปกติพี่ใช้แบบไม่มีลายครับผมอ๋อ
อ๋อ
ไม่มีลายดีพี่ชอบพี่ชอบ
ผมว่าปกติผมก็ชอบใช้นะถุงเนี่ยผมยังไม่เคยใช้อันใหญ่ขนาดนี้เลย
อันนี้ อันนี้ลายสวยด้วยนะครับ
ไม่แล้วพี่ผัดผัดกันใช้ได้ไหมผัดกันใช้ต่อต่อกันได้ไหม
ผมว่าพอดีกว่า
อ๋อ
เข้าเรื่องดีกว่ามันเป็นสาเหตุที่ผมไม่เรียกมันว่าถุงนะเอาเป็นกระเป๋าแล้วกันครับ
อ่ะโอเค เอาล่ะโอเค กระเป๋ากระเป๋าผ้า
อ่า
เราเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ดีคะ
เอ่อสองร้อยบาทแล้วกันครับ
โอ้โห
โอ้ย
สองร้อยบาทเท่านั้นเอง
ครับผม
อ่ะร่วมกันทำบุญแล้วกัน
ใครให้มากกว่าสองร้อยบาทครับ
เท่าไหร่คะ
สามร้อยครับ
อ่า
เพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวต้องมีคน
แฟนคลับพิธีมีไหมครับ
เอาเยอะกว่าผมแน่นอนผมเลยยกไว้ก่อน
อ่ะแฟนเท่าไหร่
ครับ
สองพัน
สองพัน
อ่า
กระโดดขึ้นมา
ปะมุกอย่าเพิ่งเม้มดิ
พัน ป้าปุ๊กให้สองหมื่นไหม
ผมว่าถึงอยู่แล้วขาเนี้ยสองพันจิ้มจิ้ม
อ่า สองพันบาทค่ะ
นะ
สี่พันครับขอบคุณครับ
สี่พันบาท อ่า เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
หกพันสอง
ขนลุกขนลุก
หกพันสอง
หกพันสองครับ
แปดพันบาทค่ะ
แปดพันบาทครับ
ได้ถุงของพี่ออฟไปเลยนะครับ มีใครให้มากกว่าแปดพันไหมครับ
แปดพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หมื่นสอง ครับอ่า
อ่ะ
พี่อ๊อฟ
ครับ
ผมว่าเขาต้องการถุงพี่
เฮ้ย หมื่นหกครับหมื่นหก
หนึ่งหมื่นหก
หมื่นหก
พวกเขาต้องการถุงพี่
เออต้อง
ผมพี่
ถุงใช่ถุงพี่อ๊อฟ
ใช้แล้วหรือเปล่า
ใช้ใช้แล้ว
ใช่แล้ว
เปล่า
ถ้าทำเหมือน Natty ก็คือพิสูจน์กลิ่นก่อนว่า
ไม่ต้องเยอะ
เออ
อย่าพิสูจน์มาเลยครับ
เออหมื่น
อ่ะ
แต่ว่ารับรองว่าทนทานครับ
หกครับมีใครให้มากกว่าหมื่นหกไหมครับ
หนึ่งหมื่นหกอ่ะ
ฮะ
อย่าอย่าอย่ามาทุบ
เท่าไหร่นะคะ
ข้างหลังข้างหลังนู่นอ๋อเขาเอาเสื้อเขาเอาเสื้อให้
สองหมื่น
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง ครับพี่นัท
สองหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกครับ พี่น้ำพีอาของเราสู้
สาม โอ้โห
โอ้โห
สามหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
โอ้โหสวย
ผมว่าควักออกมาทีเดียวเลยดีกว่ามา
สามหมื่นบาทครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เออ
อ่ะเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ไม่
และสามหมื่นบาทครั้งที่สามค่ะ
สามหมื่นบาทครั้งที่สามครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้คือเป็นกระเป๋าผ้าของพี่ออฟนะคะ
ครับอนุโมทนาครับ
ถึงวิธีนะวิธีไม้อ่อนครับผม
อ่ะ มาถึงท่านท่านสุดท้าย
นี่แบบว่านัดอะไรกับปั๊มมาหรือเปล่า
สี่พันเหรอคะอ๋อหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
พิมพ์ช้า
หนึ่งพันสามพัน
สามพัน ห้าพัน
ห้าพัน เจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้ย
ๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
รวดเร็วนะ
แฟนคลับเนี่ยรู้เลยว่ารายไหนนะฮะ
แปดพันค่ะแปดพันพันค่ะแปดพัน
ของแฟนคลับผมนี่ เนิบมาก
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นไม่ต้องรีบครับหมวกไม่หนีครับหมวกไม่หนีอ่าเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเหรอคะป้าใจเย็นๆก่อนห้าหมื่น
ใจเย็นครับใจเย็นๆครับ
อ๋อหมื่นห้า
อ๋อครับ
ห้าหมื่นหมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าครับผม
หมื่นห้าค่ะ
มีใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไหมครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วหนึ่งหมื่น
มีไหมครับ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดครับหมื่นเจ็ดโอ้
อย่าเพิ่งยอมแพ้ฮะอย่าเพิ่งยอมแพ้พี่โปครับหมื่นเจ็ดครับพี่โป
นี่อยากรู้จริงๆเลยเอาเงินเอาเงินซื้อหมวกหมื่นเจ็ดเอาไปทำอะไร
อย่าเพิ่งยอมแพ้ฮะ
เออ มีใครให้มากกว่าหมื่นเจ็ดไหมครับแหมเพิ่งหมื่นเจ็ดเองมา
เพื่อหน้าตาและลูกหลานนะครับผม
เอาเร็วเอาเร็ว
ฮะ
เหมือนจะยกเหมือนจะยก
พี่โปมีไหมครับหมื่นเจ็ด
สองหมื่นครับ
พี่บอกว่าน่ารักเหมือนจริงนะฮะ
สองหมื่นแล้ว
เพื่อหน้าตาและทรงผมมาด้วยนะฮะ
มีน้ำหอมฉีดอยู่ในนี้ด้วยนะครับพี่ทีนี้ไม่มั่นใจในกลิ่น
ใช่ครับสำหรับคนที่
อ่ะใส่ใส่ใส่ก่อนพี่
เอาใส่ก่อน
ใจก่อน
ใส่ก่อน
ใส่ครับใส่ให้ดูครับอ่า
โอเค ถ้าเกิดใส่แล้วสองหมื่นไม่พอนะครับ
เออ
มาปุ๊บ
แถมรังแคด้วยไม่พออ่ะ
เท่าไหร่
อ่าโอเคครับผม
ใส่ต่อเท่าไหร่คะใส่ต่อให้เพิ่ม
ห้ามถอด
เท่าไหร่
สองหมื่นสองได้กลิ่นไปด้วยนะคะสองหมื่นสอง อ่า
สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะครั้งที่หนึ่ง
เบาๆเบาๆ
อยากได้ทุ่นๆครับมีใครให้ไหมฮะ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
มันมีเท่าไหร่เนี่ย
ทุ่นๆสามหมื่น
โอ๊ย สองหมื่นสองพันห้าร้อยครั้งค่ะ อ่า
อ่าสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันป้าบุ๊กตกตกแล้วพอเถอะ
เออ
อ๋อ
โอ้
สองหมื่นห้าพันครั้งที่หนึ่ง
ครับ
สองหมื่นห้าพันครั้งที่สอง
มีไหมครับอ่าตัดใจว่ายังไงครับพ่อบุ๊ก
และสองหมื่นห้าพันครั้งที่สามค่ะ
ครับ ยินดีด้วยครับ
ดีด้วยนะคะ
เออ
เราจะเป็นพิธีการมอบยังไงคะ
มอบมอบของครับ
ดังนั้นเชิญทุกท่านที่
ขอเชิญ
เมื่อกี้ประมูลเชิญขึ้นบนเวที
ผู้ที่ประมูลนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับผม
ทั้งสามท่านเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ
เชิญเลยเชิญเลย
เอ่อ
ผมว่าผมว่าขึ้น
ไปรับเลยดีกว่านะ
ไปให้เลยดีกว่าครับอ่านะครับถอดจากหัวครับเอาเลยครับอ่า
อ๋อ
โอ้โห
คือวิธีเขาต้องไปพยุงขึ้นมานะผมว่าเดินไม่ไหวใช่ไหม
พี่ออฟเชิญ
พิธีหวานเยิ้มนะครับผมให้เลยครับ
พี่ออฟเชิญ
นะ
อ่า
ครับ
พี่บังเชิญค่ะ
นะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไปทำอะไรครับ
ไปรับหน่อยรับหน่อย
ไปไปไปเรียกเขามาครับโถ่เอ้ย
เดินเดินขึ้นมา
ไปไปไปรับไปรับไปรับหน่อยเนาะ
ไหวนะครับ
เอ่อ ครับขึ้นมาครับเออวันนี้นะครับ
ขึ้นขึ้นบันไดไหมขึ้นบันได
เราก็ ได้ร่วมทำบุญกันนะครับแหมมีความสุขหน้าตาอิ่มบุญนะฮะ
อ่า ขอเชิญค่ะเชิญตรงกลางเลยโอเคมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนแล้วกัน
ครับ ครับผม
นะคะ
ไป
อ่าน้องนัตตี้ส่งเสียงอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่า โอเคครับแหมเยี่ยมไปเลย
โอ้เสียงน่า
แหมพี่แจ็คช่วงนี้จะเฮฮาพิเศษนะ
อ๋อครับช่วงนี้ก็
ผมว่าคุณเปลี่ยนอาชีพมาเป็น
อะไรอะไร
อ่า
รอเวลา
ผมว่าคุณเปลี่ยนอาชีพมาเป็นพิธีกรนะครับ
เออแหม อ่ะมากล้องใหญ่นะคะพร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
หนึ่งสองสาม บีค่ะอ่าโอเค โอเคนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นการช่วยกันทำบุญนะคะนำเงินจากการประมูลไปช่วยในโครงการแป๊ะฮวยช่วยเพื่อน
ครับ
นะคะ
ทีมาส่ง
โอเค
อ้าว
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีการลงไปช่วยขายเสื้อด้านล่างที่อย่างอย่างที่บอกไป
อ่า
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าพี่แจ๊คมาเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย
ครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวลงมา
เดี๋ยวก่อนสิคะ
เอาครับ
เรามาร้อง
ไอ้บ้า
ร้องเพลงกันสักหน่อย
อ๋อได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปเนี่ยนะคะเราขอฝากผลงานสักนิดนึงก่อนดีกว่า
ครับผม
เริ่มที่พี่ทีก่อนแล้วกันค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มีผลงานวงการบันเทิงครับผม
ครับ
ก็ซิงเกิลแรกปล่อยไปแล้วชื่อว่าเพลง
ละไว้ในฐานที่เข้าใจครับ
ครับผมก็มีทีแล้วก็มีออฟแล้วก็มีแม็กแล้วก็อินครับกำลังจะมีซิงเกิลสองก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็จะมี อีกหนึ่งงานก็คือ AF Comedy Show ครับผม
อ่า
ซึ่งจะเอ่อเริ่มในวันที่
โอ้
สิบเก้า มีนาคมครับสองรอบ แต่ว่าออฟกับทีเนี่ยเล่นรอบค่ำครับ
ใช่รอบค่ำครับ
แล้วน้องๆสองท่านนั้นเล่นด้วยหรือเปล่า
อืม
ฮะ
ถามน้องๆจากด้านล่างเล่นค่ะ
ผมผมก็เล่นฮะเล่นเล่นนอกรอบครับ
เอาละเอาละ อ๋อเล่นเล่นด้วยเหมือนกัน เล่นนอกรอบใช่ไหมคะ
อย่าน้อยใจสิ
เล่นเล่นเล่นรอบไหนบอกได้ไหม
อ๋อ เล่นรอบนอกค่ะพี่
เอาละเอาละเอาละ
อ้าว
เล่นนอกค่ะรอบนอกค่ะ
เอาละเอาละ
โอ้
เอา
เอาละอ่ะอ่ะ
ของผมเล่นรอบบ่ายครับผม
เอาละเอาละ
ใช่ฮะแต่รายละเอียดอื่นผมไม่รู้เรื่องนะฮะ
แล้วมีอะไรเล่นอีกอ่ะ
ไม่ต้องถามผมนะครับผม
มีไม่อัปเดตอัปเดตมีเจบัดดี้วีเจหน่อย
ก็
ครับ
อ๋อค่ะก็มีรายการ Buddy วี เจ นะคะสองสองคนก็ทำวันจันทร์ค่ะ
ใช่
ช่องไหนอะไรกี่โมง
พี่คนใช่ไหม พี่ว่าแทนจำผิดคน
ทางทรูวิชั่นช่อง ทางทรูวิชั่นช่องหกสิบห้าใช่ไหมฮะเวลาสองทุ่มนะครับผม
อ่าใช่แล้วค่ะสองทุ่มเป็นต้นไป
โอเค
ครับส่วนผมก็เป็นวันดี้วีเจเหมือนกันนะฮะทรูวิชั่นช่องหกสิบห้าทุกวันพุธเวลาสองทุ่มนะครับ
วันไหนคะ อ๋อของเมื่อกี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะในช่วงวันศุกร์สองทุ่มเหมือนกันค่ะ
นั่นแหละขายกันเข้าไปนะฮะแล้วก็ขอฝากผลงานเรื่องของละครด้วยนะครับทางช่องสามครับสองผู้ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีซิงเกิลเพลงใหม่ตามขึ้นมานะฮะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
แน่ไฮโซที่สุด
อ่ะ พี่แจ๊คคะ
ครับผมก็
ช่วงนี้พี่แจ๊คเป็นยังไงบ้าง
เอ่อช่วงนี้นะครับ
รอมานาน
ก็เย็บผ้าอยู่บ้านไม่ใช่
อ๋อเหรอเหรอ
อ่า
เดี๋ยวว่าอยู่บ้าน
ว่า
ครับ
สบายดีนะ
สบายดีครับ
อ๋อ happy happy ดี
happy ครับ happy
อ๋อหน้าหน้าสดใสไม่ต้องแซวได้ไหม
เดี๋ยวนี้เขาเดินงานการกุศลไง
อ๋อโอเคอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่แจ๊คด้วยค่ะ
ครับ